ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ສາວກຶ້ມກໍພາມາລິມໂຂງ ຢູ່ໃນຝັ່ງຂອງມຸກດາຫານພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເບິ່ງບັນຍາກາດສອງຝັ່ງໂຂງເນາະ ໃຫ້ FC ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດດີດີ ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ອັນນີ້ເປັນນ້ຳເນາະ ງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກໃຫ້ FC ມາເຫັນບັນຍາກາດນຳກັນເນາະ ອາກາດ ບັນຍາກາດສົດໆ ຍາມແລງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຝົນບໍ່ຕົກພີ່ນ້ອງ ອາກາດດີເນາະ ກໍບໍ່ຮ້ອນ ທຳມະດາ. ເຮົາມາເລາະແຄມຂອງນີ້ພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າມັນເຢັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກະມີອາຍນ້ຳຂຶ້ນມາຈາກນ້ຳຂອງນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ພາມາເບິ່ງວ່າກາງຄືນຂາຍຫຍັງແດ່ເນາະ ມີຫຍັງຂາຍ ມີອາຫານການກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດມາເລາະລິມໂຂງກໍຊິມີຄົນກິນເຂົ້າກັບເຂົ້າຢູ່ສອງຂ້າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະບັນຍາກາດກໍດີດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິພາໄປເລາະ. ຍ່າງເລາະຍ່າງເບິ່ງກໍມີອັນນີ້. ໂອ້ໂຫ ສະບາຍດີ. ໄປຍ່າງໄປເລາະເບິ່ງ. โอ้โห แม่จีน่าพาไปเลาะหน่อย มีอะไรบ้าง
ສະບາຍດີເດີ.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດດີໆ ພຸ້ນ.
ບໍ່ຕິດບໍ່ເພງນີ້?
ຕິດກັບໄປລີໄວໆ ເອົາ. ทุกคนพามากินข้าวริมโขง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนคะแม่
สวัสดีค่ะ สบายดี พบกับแม่จีน่าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมิตรภาพหานจ้า บรรยากาศแบบ อุ้ยนะคะ ต้องร้องว้าว ต้องร้องโอ้โหเสียงดังมากจ้า เพราะว่านะคะ ใครได้มานะคะ วิวค่ะ วิว 100 ล้านนะคะ
วิวสวยมาก
วิวสวยมากนะคะ ยามค่ำคืน พร้อมกับอาหารนะคะ เป็นนะคะ เขาเรียกว่า
พื้นที่ ຜູ້ລົດມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລົດມາແລ້ວ
นะคะของจังหวัดมุกดาหารก็ว่าได้นะคะ
ລົດສະຫວັນ
บริเวณนี้คือคนจะแน่นทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะคะ แล้วก็พี่น้อง สปป. นะคะ ช่วงเย็นนะคะ ต้องนะคะ มากินข้าวอยู่พี้เด้อจ้ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะคะ วันนี้ก็จะมากับนะคะ ทีมงานนะคะ กิฟฟารีน สบายดีหน่อยค่ะ
สบายดี
สบายดี กิฟฟารีน สวัสดีค่ะนะคะ
พี่จีน่าบอกว่าวันนี้กิฟฟารีนพากินหรูอยู่แพงเหรอ
เออ วันนี้กิฟฟารีนนะคะ กินหรูอยู่แพงกับบรรยากาศ 100 ล้านนะคะ และก็ยอดเงิน 100 ล้านอีกสักครู่นะคะ นะคะ เราจะพาชมวิวนะคะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ บริเวณนี้กันนะคะ
ไปเลาะดูว่าเขามีอะไรขายบ้าง
จ้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ก็จะมีนะคะ ส้มตำยำทอดปิ้งอะไรเยอะแยะ มากมายปลาผงปลาเผานะคะแม่ค้าก็น่ารักใจดีมากค่ะนะคะ อันบริเวณนี้ก็จะซุ่มเซลเมียพงแม่นบ่แม่ คนหลายบ่
เงียบ
โอ้โหขนาดบ่หลายรถจะไม่มีหมองจอดค่ะ บ่ เอ
<laughs>
อคู่มือหลายบ่ กะหลายอยู่ จ้า
ข้าวจี่
นะคะ ชมวิวก่อนสักครู่จ้ะ สบายดีนะคะหุ่น signature ก็จะเป็นร้านหลอกหลอนนะคะ
มันยังหลอกหลอนแม่
หลอกหลอนหมูกระทะเด้อมากินเด้อ
<laughs> มันยังไม่กิน
ชื่อร้านบ่แม่
ชื่อร้านนะร้านหลอกหลอน
ชื่อร้านหลอกหลอน
<laughs>
ชื่อร้าน ถ้าได้ยิน
เป็นตาบ่กล้ามาแท้
หลอกหลอนหมูกระทะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศคือแบบ ฟินนะคะ มาต้องมาเซลฟี่นะคะแนะนำมา
ปกติคนหลายบ่พี่ร้าน
หลายโคตรหลายคู่มือ
อืม
นะคะ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาเช็คอินและบินต่อได้นะคะ ที่มุกดาหารค่ะสะพานมิตรภาพแห่งสองอาหารอร่อยนะคะแม่ค้าสวัสดีค่ะแม่ค้าสุดสวยสบายดีแหน่คือบ่ปากเนาะแม่ค้า สบายดีจ้า
<laughs>
แหน่ สบายดี ฮะสั่งแล้วอยู่ตรงนู้น
<laughs>
แม่จีน่าทักจนกว่าเขาจะตอบ
มีใครลูก
เขาบ่เห็น สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
<laughs> ปลาหมึก
พระแม่เมืองนะคะ ที่ดูแลนะคะเคหสถานแห่งนี้เป็นไงบ้างคะ วันนี้บรรยากาศ
สบายดีวันนี้สบายดีมาก
สบายดีมากอะทุกวันเป็นไงบ้างคะ
ทุกวัน
แตกบึ้มบึ้มบ่
ก็บ่หลายฝนมัน
เป็นอะไรบุญบั้งไฟเป็นอะไร
มัวหลาย
อ้าวบริมาถ่ายบุญบั้งไฟอยู่นี่นะคะ
เมื่อวานนี่ก็อยู่
บริมาติดงานจ้ะแม่ หมายถึงว่า ติดงานไม่ได้มาซ้ำเพราะว่านี่อยู่ไส โอ้โหบริไปซ้ำชะโนด
โอ้เซโน โอ้คำชะโนด
แมนจ้ะ
ข่อยละไปทายข่อยละไปทายทายคลิป
ค่ะเลาะชมต่อจ้าเลาะชมต่อจ้ะ
คือมีแต่คนรู้จักแม่จีน่าทำไม
ฮะ
มีแต่คนรู้จักนะ ลอตเตอรี่เอาไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ไปทางใดก็มีแต่คนทักแม่จีน่า
ค่ะ
มีคนยอมเพิ่นงามติ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
คนสวยเดินไปทางไหนก็มีแต่คนรู้จัก
เออพุ่น เบิงร้านก็จะ ทอดแนวยาวตลอดระยะเส้นทางนี้นะคะ อาหารการกินนะคะ แล้วก็จะมีร้านนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สาวสวยมุกดาหารมาเยี่ยมนะคะ
อืม
มาเลยเบนมีเมนูอะไรแนะนำจ๊ะ
จะเป็นหมูกระทะจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนนะคะยำส้มตำ
ชื่อร้านอะไรคะ
จุ่มมุมโขง
อันนี้จุ่มมุมโขงนะคะ
ร้านทางรุ่นมาเนาะ
อืม
จุ่มมุมโขง
พี่เป็นตานั่งครับ
อืม
เตกบึ้มบึ้มเตกบึ้มบึ้มค่ะ ทุกวัน
อืม ตำหมักต้องก็มีนะคะ
อ่าน มีตำหมักต้อง อันนี้จะเป็น ยำอู้สะออนหมักนาวค่ะ มะนาวค่ะ เปรี้ยวทุกลูกใช่ไหมมาได้นะคะ ร้านยำนะคะ แนะนำเลยนะคะ สำหรับ FC นะคะท่านใดที่นะคะ จะไปที่สะหวันนะเขตนะคะ แนะนำนะคะ มากินข้าว ที่สะพานก่อนเนาะแล้วเราค่อยข้ามที่สะหวันนะเขตนะคะ ร้านนี้ก็โอ้ยนะคะเขตริมโขงค่ะ อาหารสดใหม่ทุกวันใช่ไหมคะ แซ่บนะคะ กินไม่อิ่มไม่ให้กลับใช่ไหมคะ น่ะ
<laughs>
เตะบึ้มบึ้มค่ะ <laughs> สวัสดีทั้งหมู่บ้านค่ะล่าสุด
จะเขาจะ จะเขาจักเพิ่นหรือบ่
ทักทายทุกคนค่ะ
<laughs> แม่ แม่จีน่าเป็นคนอัธยาศัยดีมาก
สวัสดีค่ะคุณแม่อู้ยังสวยเหมือนเดิมพ่อนะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ เห็นไหม เขารู้จักอยู่
ฮู้บ่
หูจักเบิดทุกคนแหละ เข้ามาเบิ่งสวัสดีค่ะ
แต่แซ่บเนาะฮ้
อ้าว อันนี้ อันนี้แนะนำนะคะ อัน ซีซั่นเด็ดนะคะ ชื่อร้านโพสต์ไปที่ชื่อร้านค่ะ ที่พูดไปเมื่อกี้
<laughs>
อ่านว่า
ห่านหลอกหลอนบ่
หลอกหลอน นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ ของอันตรงนี้นะคะ ต้องหลอกหลอนนะคะ เดี๋ยวอัน ถ่ายอันคลิปดูจ้า เอา จ้าลูกนะคะ โพสต์ไปที่ป้ายอีกนะคะ
เออหลอกหลอน
หลอกหลอนอันแนะนำหลอกหลอนหน่อยค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์บอ
อินฟลูเอนเซอร์อันแนะนำหน่อยค่ะ
เออ เรียนเชิญค่ะร้านหลอกหลอนค่ะ
อืม
number one บอ
ของแท้ต้องเจ้าของร้านต้องเหมือนลูกชิ้นงานทาสค่ะ
<laughs>
ลูกอะไรนะลูกชิ้นงานท่าน
อาหารสะอาดอาหารอร่อยค่ะห้องน้ำสะอาดอาหารอร่อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ป๊า
อ่านเห็นบอลนะเตะบึ้มบึ้มใช่ไหมคะ
แพงบ่อาหารนี่พี่
ไม่แพงบ่แพงจ้ะบ่แพงสะอาดห้องน้ำสะอาดมีหม่องจอดรถเลย
อืม อืม
3 ทุ่มมีบริการโชว์ค่ะ 3 ทุ่มมีโชว์แมว้น้ำค่ะ
โอ
ผู้ไรสีโซ่แบบนี้
คิม
โอ้โหอยู่ใส่
โหนเสาโชว์ตอนนี้แต่งตัวอยู่ตอนนี้นะ
สิบ่ได้มาเบิ่งก่อนกลับบ่แม่
คนหยอกกัน
อือหือ
คนหยอกกัน
มาหวานมาก
ต่อนะคะอ้าวสวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ CEO นะคะ ประจำพื้นที่นี้นะคะ ดูแลสำหรับอันอาณาเขตแถวนี้นะคะ ผู้ดูแลอาณาจักรแห่งนี้นะคะ อันนี้นะ
ผู้ควบคุมน้ำโขง
พวกพี่น้อง
โอ้ยผู้ควบคุมน้ำโขงนะคะ
ข้างนั้นกับประเทศลาวพี่น้องเอ้ย
อ่ะเลาะต่อค่ะ ไป
ค่ะสมมุติเนี่ยมาแต่ฝั่งลาวนี่แจ้งๆเลยเถอะโซนนี่โซนดอกไฟนี่
มองที่ลาวเห็นบอ
แม่นทางบ้านเขาสิมืดอื้อคือเนาะพี่น้อง
มืดอื้อคืออยู่
ระยะทาง3 กิโลเมตร
แสงสว่างแน่
ระยะทาง3 กิโลเมตรจ้า
เป็นแต่แซ่บเลย
เจ้าค่ะ เมืองในย่างจนขาเหงื่อออกยังบ่สุดนะจ๊ะ
<laughs>
หลายค่ะ มุกดาหารนะคะ ยินดีต้อนรับจ้านะคะ ทุกท่านนะคะ สู่เมืองมุกดาหารนะคะ เมืองน่าอยู่นะคะ อาหารอร่อยริมโขงสะอาดนะคะ อุ่นร้านไหนก็น่ากินหมดเลยนะคะ
สองแถมหนึ่งซั่น
มามุกดาหารนะคะ ต้องแวะมาเด้อนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนนะคะ มิวสิกนะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย โอ้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้แนะนำหน่อยค่ะ ขายอะไรบ้าง ขนมนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ แตกบึ้มๆ อยู่พุ้นน่ะนะคะ แวะมาได้นะจ๊ะ ขายทุกวันใช่ไหมคะ เลิศนะคะ
<laughs>
เลิศจ้า ขายดีมีสุข
แวะมาทักทาย
แวะมาทักทายนะจ๊ะ
โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย
บรรยากาศดีค่ะ
ยังบ่ทันสุดอยู่เนาะ
ให้ชมบรรยากาศ บรรยากาศจะดีตลอดระยะทางเลยนะคะ บรรยากาศคือแบบได้มาก
ผู้พี่น้องฝั่งลาว
มากนะคะ
มาเด้อทุกคน
ฝั่งลาว
ว่างมา
ใครไม่ได้มากับเราวันนี้เสียใจตลอดชีวิต
ไม่ได้นะเสียใจ
<laughs> แม่น
เหลืออีก 1 กิโลนะ
กลับคืนปะ ไปหากินข้าว หิวข้าวเลยปะ
ไป
โอเค พ่อแม่พี่น้อง
จักนาทีแหละ
10 นาทีแล้ว
เอาอีก ถ่ายไปอีกเลย ให้มันได้ 5 นาที อ่ะ ขออนุญาตเดินกลับนะคะ เพราะว่า
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย เพราะว่าเหลืออีกประมาณ 1 กิโลครึ่งค่ะ นะคะ
เราก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วยเนาะ
จ้ะ ก็ออกกำลังกายเนาะนะคะ เรายังไม่ได้กินเลยนะ เดินกลับก่อนจ้า
คือหน้าสดมาก วันนี้มาเดินกับแม่จีน่า
ย่างกะมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนเนาะ ยังบ่ทันได้กินข้าวจ้า
อย่าตกใจนะคะ เพราะว่าหน้าสดมากค่ะ
สดก็ใสอยู่นะจ๊ะ
พี่จีน่ามาทุกมื้อบ่เนี่ย
นานๆ มาครั้งหนึ่งจ้ะ
บ่ค่อยมีเวลาคือกันเนาะ
แม่น ส่วนมากก็อยู่บ้านจ้า เป็นสาวแบบ
เฮ็ดข่อยบ่
เรียบร้อยนะคะ ไม่ค่อยออกจากบ้านจ้ะ
หน้าเหลื่อมมุงๆ
บ่ค่อยได้ไปตะวัด วันนี้วันนะคะ วันวิสาขบูชานะคะ ตามปกติก็ต้องไปวัด วันนี้นะ ต้องขึ้นวัดจ้ะ แต่ว่านะคะ ต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง
ไปปลูกต้นไม้บ่
ฮะ วันนี้ก็ไปปลูกต้นไม้แล้วค่ะ ตอนเช้านะ ทำบุญไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปกตินี่คนหลายบ่แม่
หลาย ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ไม่มีที่นั่งเลยจ้ะ จ้า คนสวยลูก จ้า
ร้านนี้ก็แซ่บ
เห็นไหม บริการดีมีความสุขมาก
ร้านเราก็แซ่บที่หน้ายำน่ะมันก็แซ่บเลย ร้านก็มีบ่ที่เฮาไปนั่งกิน มีบ่ยำ
ອີຫຍັງແມ່?
อะไร อ๋อ ลาบูบู
ແມ່ນຫຍັງລາບູບູ? ລາບູ
เก่งมากจ้ะลูก
ລາບູບູ <laughs> ກໍດຽວພີ່
ຈະໄດ້ໂຊແມວນ້ຳນະ.
ແມວນ້ຳຍັງຕຽມຕົວຢູ່.
ໂອ້ຍ ສຸດ ໂຊແມວນ້ຳເພາະວ່າ ຮະ? ແມວນ້ຳ.
ພີ່ຈີນ່າ ອະໄລຄືລາບູບູ?
ລາບູບູຫັ້ນເດ້ ຕຸກກະຕາໃໝ່ນັ້ນ ດັງມາກ ຕຸກກະຕາລາບູບູ.
ຂອງເຈນນີ້ຫະບໍ?
ໂອ້ ແມ່ນ ຈັກ ມັນເປັນຕຸກກະຕາລາບູບູ ຕອນນີ້ແບບທຸກບ້ານຕ້ອງມີ.
ແພງບໍ່?
60 บาท อยู่ตลาดລາຕີນະ ຂອງກອບ.
ຂອງເຈນນີ້ຄືວ່າ 30,000 40,000.
ແມ່ນ ໝາຍເຖິງວ່າເຮົາ ອັນ ຢູ່ຕະຫຼາດລາຕີນະ ຂອງກອບຈ້າ 60
ຜູ້ພີ່ນ້ອງ ລົດມາແຕ່ຝັ່ງລາວ ໄປເລີຍ ປຸບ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 .
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะคะ ก็จะมีรถนะคะ ข้ามนะคะ ไทยลาวนะคะ แล้วก็เวียดนาม แล้วก็สู่ประเทศจีนนะคะ เรื่อยจ้ะนะคะ
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ມັນຈະຕົວະຂ້ອຍບໍ່?
แม่น ใครที่มามุกดาหารนะคะ หรือใครที่ฝาก FC จ้า ที่ดูคลิปนี้นะคะ มามุกนะคะ มาแวะสะพานนะคะ มาทานอาหารอร่อยนะคะ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์นะคะ วิว 100 ล้านนะคะ อาหารอร่อยนะคะ ผู้คนอัธยาศัยดีนะคะ ต้อนรับขับสู้ดูแล และมาขอนะคะ พรปู่นะคะ อนันตะนะคะ อยู่ตรงนู้นเด้อนะคะ ปู่ที่แบบดูแลนะคะ ปู่ที่ดูแลนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ใครที่สายมูนะคะ ใครที่แบบว่านะ เคารพศรัทธาปู่นะคะ มาขอพรนะคะ ก็จะนะคะ สมหวังดังใจนะคะ
ພີ່ຈີນ່າ ຮ້ານໂຕມີຍຳ ເປັນຕາແຊບເນາະ.
ບໍ່ ຍຳກໍເພິ່ນກໍສັ່ງແນວກິນຫຼາຍຢູ່ ກິນເບິ່ງກ່ອນ.
ໜ້າອະລ່ອຍ.
ຈ້ະ ຄົນເดินเรื่อยๆ ค่ะ มันม่วนหลายน้ำหนักลงแล้วครึ่งกิโลนะคะ
ໂອເຄ ແມ່ນ ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ຈີນ່າກັບສາວກຶມເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
เจ้าค่ะ
ຄລິບນີ້ສາວກຶມກັບແມ່ຈີນ່າກໍຊິໄດ້ຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນ ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີແມ່ຈີນ່າ.
ສະບາຍดีค่ะ สบายดี ยินดีต้อนรับสู่มุกดาหารจ้า